อาหารมื้อหลัก มีผักมีปลา ผลไม้นานาหน้าตาน่ากิน ข้าวแป้งน้ำตาล หวานอร่อยลิ้น ไขมันวิตามินกินแล้วแข็งแรง อาหารมื้อหลัก มีผักมีปลา ผลไม้นานาหน้าตาน่ากิน ข้าวแป้งน้ำตาล หวานอร่อยลิ้น ไขมันวิตามินกินแล้วแข็งแรง
Hello, good morning all students. สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เรายังอยู่กันในหน่วยเรียนรู้วัฒนธรรมค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันวันนี้นะคะ คุณครูแก้มมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษของเราวันนี้นะคะ เด็กๆคือคำว่า food แปลว่า อาหาร เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ F double O D อ่านว่า food แปลว่า อาหาร อีกครั้งนะคะเด็กๆ F double O D อ่านว่า food แปลว่า อาหาร เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องอาหารประจำชาติค่ะเด็กๆ ประเทศในกลุ่มอาเซียนนะคะ มีอาหารที่แตกต่างกันออกไปค่ะ รวมไปถึงวิถีการดำเนินชีวิตด้วยนะคะเด็กๆ จึงจำเป็นต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข และมีการพัฒนาประชาคมอาเซียนอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด็กๆว่าอาหารทั้ง สิบ ประเทศของเรานะคะ จะมีอะไรกันบ้างค่ะ มาดูที่ประเทศแรกกันเลยนะคะเด็กๆ ประเทศไทยนะคะ อาหารประจำชาตินะคะ นั่นคือต้มยำกุ้งนั่นเองค่ะเด็กๆ ประเทศที่สองค่ะเด็กๆ ประเทศเวียดนามค่ะ นั่นคือปอเปี๊ยะเวียดนามค่ะ ประเทศที่สาม ประเทศอินโดนีเซีย อาหารประจำชาตินะคะนั่นคือ กาโดกาโดค่ะ ประเทศที่สี่ค่ะ ประเทศสิงคโปร์ มีอาหารประจำชาตินะคะ เด็กๆนั่นคือ ลักซานั่นเองค่ะ ประเทศที่ห้าค่ะเด็กๆ ประเทศลาวค่ะ อาหารประจำชาตินะคะนั่นคือ สลัดหลวงพระบางนั่นเองค่ะ ประเทศที่หกค่ะเด็กๆ ประเทศเมียนมานะคะ อาหารประจำชาตินะคะนั่นคือลาเผ็ดค่ะเด็กๆ ประเทศที่เจ็ดค่ะ ประเทศฟิลิปปินส์ อาหารประจำชาตินะคะคืออะโดโบค่ะ ประเทศที่แปดค่ะ ประเทศกัมพูชา อาหารประจำชาตินะคะคืออะม็อกค่ะเด็กๆ ประเทศที่เก้าค่ะ ประเทศมาเลเซีย อาหารประจำชาตินะคะนั่นคือนาซิเลอมักนั่นเองค่ะ ประเทศสุดท้ายนะคะ ประเทศบรูไนค่ะ อาหารประจำชาตินะคะคืออัมบูยัตนั่นเองค่ะเด็กๆ และนี่นะคะเด็กๆก็คืออาหารประจำชาตินะคะของประเทศอาเซียนนะคะของเรานั่นเองทั้งหมด สิบ ประเทศนั่นเองค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะครูแก้มมีใบงานนะคะ เกมการศึกษานะคะ มาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ นั่นคือให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นตามรอยปะนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ นี่นะคะคือการลากเส้นตามรอยปะนะคะครูแก้มมีรอยปะมาให้เด็กๆแล้วนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นนะคะ ให้ตรงนะคะ อย่าออกนอกรอยประนะคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปหรือว่าคลิปวิดีโอนะคะ มาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องใดนะคะ อย่าลืมติดตามครูแก้มให้ดีๆนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ